ก็ดีนะเป็นแต่ละวันแต่ละวันไม่เหมือนกันเลยนะใช่ใช่ผมว่าฟิลมันคนละแบบสนุกคนละแบบแล้วก็ด้วยเกสเราคนละแบบด้วยอะไรครับแล้วก็สนุกมากจริงสนุกมากแบบไม่เหนื่อยเลยวตอนแรกคิดว่าจะเหนื่อยแต่ว่าไม่เหนื่อยเลยชอบมากตอนนี้สามารถเล่นได้แบบสิบวันสิบวันเลยเหรอสิบวันเลยเหรออันนี้บอกไหวอันน้จริงจผมกับสกายคุยกันแล้วแบบตอนแรกคิดว่าจะเหนื่อยแต่ว่า มันไม่เหนื่อยอ่ะมันเหมือนมันรู้สึกเวลามันผ่านไปไวมากจริงๆรู้สึกว่าสนุกมากยากถ้ามีโอกาสก็ไว้อนาคตอะไรเงี้ยแต่ว่าแฮปปี้มากขอบคุณทุกคนที่ให้การตอบรับที่ดีมากครับคือเหมือนเหมือนตอนแรกเราก็คิดว่ามันจะเหนื่อยแหละเพราะว่าตั้งแต่โชว์เนาะตั้งแต่ซ้อมนะเพราะว่าเราไม่ได้พักเลยใช่เราแบบซ้อมมาแบบไม่ไม่มีวันพักเลยครับจนถึงวันจริงอ่ะใช่ซ้อมแล้วก็แบบมีต้องทำเบนเอฟเกตกับแฟนๆต่อด้วยซึ่งตอนแรกเราก็จะอ่อมหม้ว่าแบบทำเบ e เอฟเตแต่ก็แบบพยายามจะบูสต์เอเนจีแล้วก็ สุดท้ายก็ไม่อ่อม่แบบเหมือนพอพอเหมือนได้กําลังใจจากทุกคนที่สมมาแล้วมันแบบเหมือนมันฟูลฟิลความรู้สึกเราเนาะช่ช่วงเบนฟิตอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็รู้สึกว่าเนแฟนเขาก็เหมือนรอเจอเราอะไรเงี้ยแล้วเราก็เราได้มีโอกาสเจอทุกๆคนที่มาดูอะไรเงี้ยครับแล้วเรารู้สึกแบบมันก็ฝาบปื้มแล้วก็ได้พลังอะไรเงี้ยก็รู้สึกแบบพอเสร็จแล้วหมดก็แบบหมดแล้วหรออะไรเงี้ยแล้วก็เฮ้ยมันไม่เหนื่อยเลยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบแค่แค่กลับไปพักแล้วก็มาเล่นอีกวันแล้วอีวันผมรู้สึกว่ามัน มันก็ฟูฟิวแบบเต็มอ่ะแบบไม่มีไม่มีแบบเอเนจีดอบไม่มีความที่แบบรู้สึกว่าเฮ้ยแบบหมดแรงอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเลยรู้สึกแบบมาวันนี้มาอะไรอย่างจนจนถึงจบไปในฟีดใช่จนถึงจบไปในฟีดผมก็พูดกับสกายแบบเออแม่งไม่เหนื่อยเลยเนาะอะไรอย่างเงี้ยจริงมันดีมากครับดีมากผมชอบมากชิญแขกต้บงเชิญของคุณทั้งสองวันก็คือพิเศษมากเลยเขาเอ่าไหรคุณว้าวว้าวจนะเป็สกายก่อนเลยคิดถึงนะครับคิดคิดไม่ถึงเลยคิดถึงนะเออเป็นสองอย่างเลยมันไปก็คุ้นเลยผมแต่พี่ๆรู้อยู่แล้วเนี่ยเขา ไม่รู้หรอครับก็นั่นแหละก็อย่างที่บอกไปว่าเราพยายามจะทําทั้ง2วันให้โชวออกมาแบบว่ามันไม่ไม่ซ้ากันแล้วก็ก็เลยเลือกเก๊สศกมาที่พยายามจะหาอะไรที่คนดูคาดไม่ถึงครับของผมวันแรกก็เลยจะเป็นพี่นิวทิสซินาแซแต่ก็เกินคาดใช่ไหมอะไรนะครับก็เกินคาดจริงๆก็เกินคาดผมว่าทุกคนก็คงงงว่าแบบคอนเนคกันได้ไงแต่จริงๆก็มีเรื่องราวที่มาที่อธิบายไปในคอนเสิร์ต คนที่2ก็จะเป็นคุณวินคุณวินคุณวินก็จริงๆก็เพิ่งรู้จักกันตอนมาอยู่จ m มีมทีวีน่แหละเพิ่งได้มาคุยกันเยอะๆแล้วก็รู้สึกเป็นคนที่มี energy ดีแล้วก็เป็นคนที่ดูดูภายนอกเหมือนจะเท่จริงๆแล้วเป็นคนน่ารักมากเราก็เลยจะแบบพยายามจะชวนมาทาโชว์อะไรที่ที่มันดูแบบว่าเป็นตัวเขาแล้วก็เป็นตัวเราด้วย่นแหละสิที่หลายคนบอกว่าคุณดูเป็นคู่ที่เหมาะสมในการเต้น น่ารักใช่ไหมล่ะได้อ่านคอมเมนต์นะคะแสดงว่ายังไงบ้างกับ Sky เกณฑนี้ก็ดีก็ดีนะเห็นทุกคนก็แฮปปี้ทุกคน enjoy เขาเข้าใจเขาเขาแบบเขาสนุกไปกับโชว์พอวินวินกับสกายมาเจอกันก็เหมือนแบบเหมือนตัวท็อปกับตัวท็อปมาเจอกันใช่เลยอะไรลูกใช่นะครับท็้ขามีความสามารถส่วนตัวติดตัวเขาอยู่แล้วใช่เพราะฉะนั้นทักครับผมยังอยากผมยังคุยอดีตอยเลย โหดแล้วแพ้ทักคับแน่เลย,เลยอะไรเงี้ยใช่โชว์คาเทยทีดีทาดาแบบโชว์ติวอัโชว์เป็นเสือขอขายทีททททท่นิดนึงก่อนงานนี้สองวันจะยังไงบ้างของผมก็น้องฮงน้องฮงน้องฮงไายแค้นครับก็รู้สึกว่าน้องฮงเก่งมากเก่งเก่งเกินไปยอะไรเงี้ยครับเก่งจนแบบฮงไปสะกิจว่าเต้นเอาให้พี่รอดด้วยนะแบบว่าอย่าอย่าอย่าให้พี่ตายเลย,เลยอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยแต่ว่าน้องเขาน่ารักมากแล้วน้องเก่งมากส่วนน้องดิวก็เป็นคนที่มีไฟไฟแบบสูงมากแบบว่า พี่ใน,นนี่ครับแบบมีอะไรมาเสนอตลอดอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าก็แฮปปี้ที่ที่น้องทั้งสองแบบเขาเอนจอยไปบเราแล้วก็เต็มเต็มเต็มที่ไปกับเราสนุกมากที่น้องบบันี่กาเป็นยังไงบ้างทัอดีครับก็ทุกคนนี่ก็รู้จักกันมานานแล้วก็แบบดูเป็นเอเนจีที่ที่ดีอ่ะดูเป็นพลังบวกสมให้กันก็เห็นเวลาเขาซ้อมเขาก็ผมก็ชวนชวนกันแบบว่าคิดนู่นนี่นั่นดีไซน์โชว์ออกมาก็รู้สึกดีที่เขาแบบว่ามีมีเกสที่มาคอยช่วยเหลือเขาด้วยอีกบ เขาบอก<ๆ>ว่าแฮปปี้มอบความสุขไปแล้วแต่เพือก็ยังมอบโชคอีกอ่อันนี้ผมไม่รู้ไม่รู้ตัวไม่รู้จริงๆร,รู้งนี้แบบผมผมก็ซื้อบ้างเออรู้งนี้ผมก็ซื้อบ้างหลังจากเนี้ยผมทํางานอะไรผมเริ่มดูเลขรถแล้วครับทุกวัน,นใช่คือมันเป็นเหมือนเป็นข้อเสียข,ของเราในวันนั้นแหละที่แบบว่าพยายามตั้งใจจะโฟกัสกับคอนเสิร์ตจนไม่ได้ดูเลขทะเบียนเราเริ่มดูอะไรใกล้ตัวถามเลขแากสกายแล้วสกายปนวายใส่เขาก่อนเออนึงแล้วเป็นไงล่ะ มันเป็นโชคลาภแหละแลต้องอย่างนี้แหละมิเงี้ยก็ไม่ถูกหรอกจะให้เลขตรงๆมันไม่ถูกไงใช่ไหมมันก็ต้องแบบว่ามีอะไรมันต้องมีอุปสรรคก่อนที่โชคลาภจะกลับเข้ามาหาเราเขาก็เลยบอกว่าคาถาอีกมินาสไกนานีคือขังว่าขังก็ขังก็เอามาให้พวกเราบ้างก็ได้าต้วก็ผิดคนสนุกงงไงเธอต้องทำแล้วแหละแต่พว้คุณอาจจะถูกแนออกแบบเริ่มบูชาพวกผมกันแล้วทุกคนเนี่ย ใช่ครับเป็นพระบิดาครับบอกว่าในคอนเสิร์ตนีอีกหนึ่งเพลงก็คือตอนนี้เสร็จตาใส่สอครับรู้สึกยังบบก็มันปลื้มปิติครับปลื้มปิติที่แฟนคลับทุกคนที่เขาคอยซัพพอร์ตเรามาอะไรอย่างเงี้ยเขาแบบเตรียมเตรียมโปรเจกต์ให้เราหรือว่าทำอะไรให้แบบเนาะแบบที่ที่เหมือนร่วมเดินทางกันมาอะไรอย่างเงี้ยแล้ว,ลว,ลวพอวันนึงจนมาถึงจุดนี้มันไม่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆอะไรอย่ายงเงี้ยคือเหมือนจริงๆพวกเราก็แบบ มันแยกกันเติบโตมาเนาะแล้วก็เพิ่งมารวมตัวกันแค่ระยะเวลา3 4เดือนเองมน้งไม่ถึงนประมาณ3เดือนนะตั้งแต่ธันวาพฤกลาคมพาใช่แต่ก็แบบรู้สึกเหมือนแบบว่ามีเรื่องราวมีสตอรี่เจอกันแบบว่าผ่านเรื่องราวมาเยอะเหมือนกันครับก็รู้สึกมีความผูกพันกับแฟนๆทุกคนใช่เหมือนมันเป็นก้าวที่ก้าวแรกของพวกผมที่มันสําคัญมากๆอะไรเนี่ยแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่แบบให้การซัพพอร์ตพวกเราแบบว่าจากใจจริงที่รู้สึกได้เลยว่า เขาพยายามทำอะไรบางอย่างให้เราไปถึงจุดบางจุดอะไรเงี้ยก็พวกเราก็จะเต็มที่แบบไปกับแรงที่ทุกคนผลักมาในควาเสื่อตล์ล็อกล็อกองสกายเพราะว่าเล่าว่าเป็นคนเลือกว่าอยากเล่นกับานนี้ก็มันก็จริงจริงก็ช่วยช่วยกันเลือกกับพิธานแหละเพราะว่าเขาก็มีเสนอมาว่าแบบเคมีเราน่าจะเข้ากับคนนี้คนนี้แต่เราแบบแค่รู้สึกว่าเราเจอนันนี้บ่อยแล้วก็รู้สึกคุยกันแล้วแบบมันคลิก แล้วก็พี่ถาก็เห็นด้วยก็เลยตกลงมาเป็นอันนี้หนูก็กอดไลยครว่าตอนนั้นไม่รู้เลยผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับผมรู้แค่ว่าอยู่ๆก็แบบมีโปรเจกต์นี้ให้ได้ร่วมง,งานกับสก,กายนะตอนนั้นไม่รู้ว่าสก,กายเป็นคนปลุกปันขอบคุณผมยัง <laughs> ขอบคุณครับ <c oughs> ดีมากไ <c oughs> อ้หนูพี่ขอย้อนกลับไปตอนความรู้สึกแรกของทั้งสองคนตอนที่รู้ว่าพี่พีมงานปลกได้8ล้านเป็นไงวความรู้สึกแรกของเราเราทักหาเขาเลยไหมครับ ตกใจก็ผมเพิ่งลงคอนผมเพิ่งเสร็จจากคอนมาแบบลงเวทีมาเลยแล้วก็มีมีพี่มาสัมภาษณ์แล้วเขามาบอกว่ามีทีมงาน,น,นถูกหวย18ล้านผมก็ฮ่าจริงหรออะไตกใจมากใช่ผมก็เลยหลังจากนั้นก็เริ่มทบทวนตัวเองแล้วว่าแบบรถที่นั่งมาอะไรบ้างมีเลขอะไรบ้างอะไรครับแตองผมก็ค<ม>ือผ,ผมเขาเขาบอกระหว่างตอนคอนเลย เพราะว่าผมมาแต่งหน้ากับ I พ mean. ี่พี่เขาเป็นผู้ช่วยพี่ช่างแต่งหน้าแล้วระหว่างโชว์ก็ลงไปแล้วเขาก็แบบตกใจใหญ่แบบอุ้ยมพี่แบบมีเรื่องมึงเรื่องจริงเลยนี้ไม่จ้อดที่ถูกหวยส8ล้านโหดมากขอเขาไหมเราไม่เราได้ไปเราไม่ไ่ไหนไหมไม่ไปไหนเรานะก็บอกว่าถ้าเป็นถ้าผมเป็นเขาก็คงไม่เป็นช่างแต่งหน้าแล้วล่ะคุจะไม่ทำงานเหรอไม่ทำงานแล้วพอไม่พูดกับเราไหม คือเขานิ่งอะ่ะเขานิง่งแบบเหมือนแบบตกใจแต่แบบมันตกใจอยู่ข้างในแล้วแบบนิ่งมากเหมือนแบบคนไม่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 ได้ถูกหวยอะ่ะแต่แบบจริงๆถูก18ล้านเนี่ย <c oughs> ใช่เขาก็บอกอยากอะไรอยากกินอะไรอยากได้อะไรเลี้ยงเดี๋ยวเลี้ยงเดี๋ยวเลี้ยงแล้วบอกยังแล้วบอกยังยังเลยวันนั้นโฟกัสกับคอนเสิร์ตอยู่ครับ นี้เรากังวลไมคะเไปเะัล้ยอย่างเป็นนักเี่ยวกับไม่กังวลหรอกแต่ว่าถ้าซื้อก็บอกกันด้วยใช่ถ้าซื้อก็บอกกันถ้าถูกก็ลองสกิปมาก็ได้ลองเราบอกสักเลขสองเลขค่ะไอวันนี้ก่อนวันนี้ก่อนวันนี้กอนวันไปอจริงๆผมบอกใครไม่เคยถูกเลยใช่ดนี่ผมก็ลองดูทุกครั้งไม่เคยถูกนะนัคือมันต้องเป็นเหมือนแบบว่าสิ่งที่เราเราลองทาอยู่แต่ว่ทุกคนเห็นเองสรอยู่ อันนี้เป็นเลข8แล้วผมแบบเอาไปเอ๊ะอยเงี้ยอ่าไม่แน่เผื่อเลข8ออกสมมติแบบเมื่อกี้ล้างมือล้างมืออยู่ๆเ้ยเอาเลขออกมาอยู่ตรงมืออย่างเงี้ยเป็นต้นเป็นต้นมาแต่ว่าอย่าไม่ต้องเอาแบบผ้าอะไรมาผูกพวกผมนะครับผ้าที่เป็นสีเป็นสีอะไรพวกผมไม่ได้แบบเป็นสีอะไรเขาจะไม่อะไรถ้าเขาเอาน้ำแดงมาให้เขียนแดงต้องมาไหมอ่าน้ำแดงเขาได้ น้ำแดงได้แต่ต้องเป็นถ้ามีคนเอาผ้าสามสีมาให้รับไหมคะก็สามสีมาให้ให้เลือกสีเลยตัดสีเอาไปมันจะออกเหมือนผู้ผมเปิดสำนักกันแล้วนะแต่เหมือนมีตำหนักกันแล้วอะกรมตำรวจลงผู้ผมทำไง <S <S